Ulanzi Thailand วันนี้มีขาตั้งรุ่นใหม่เป็น monopod ตัวเนี้ยเรียกว่าให้มาครบๆเลยก่อนหน้านี้หลายๆคนเคยใช้พวก เอ็ม ที สี่สี่ เอ็ม ที ห้าสาม เอ็ม ที ห้าสี่ วันนี้มีรุ่นใหม่ครับ ที บี หกสี่ เจ้าตัวนี้จะมีอะไรแตกต่างจากตัวพี่น้องมันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันครับสำหรับเจ้าตัว ที บี หกสี่ ซี ตัวนี้นะครับ จริงๆมันจะมี สอง รุ่นนะ มี ที บี หกสี่ กับ ที บี หกสี่ ซี ต่างกันยังไง ตัว ที บี หกสี่ ธรรมดาเนี่ยจะไม่มีรีโมทกับหัวจับสมาร์ทโฟนตัวนี้ให้ เป็นแค่ monopod ที่เป็นแบบเกลียวหนึ่งต่อสี่ ตัวนี้มันจะแตกต่างกับเพื่อนมันนะ ก็คือตัวนี้หัวเนี่ยถ้าใครเคยใช้ตัวรุ่น เอ็ม ที เจ็ดสิบเก้า หัวจะเหมือนกันเลย แต่ตัวนี้ก็จะอัปเกรดจาก เจ็ดสิบเก้า ตรงที่มีช่อง cold shoe ให้ หนึ่ง ช่อง ส่วนหัวสมาร์ทโฟนที่เขาให้มาจะเป็นแบบ rotate ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลย ตัวด้ามขาเนี่ยวัสดุเป็นอลูมิเนียมหมดนะครับผม ส่วนการปรับความสูงเนี่ยจะแตกต่างจากรุ่นอื่นของ Ulanzi ตัวนี้จะเป็นระบบ clip lock โดยปรับได้ สาม ระดับ ตัวนี้ถ้าเราไม่กางตัวไม้จะมีความสูงอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดจุดห้า เซนติเมตร ถ้าเรากางสูงสุดเนี่ยตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร ถามว่ามันใหญ่ไหม ถ้าเทียบกันถ้าตอนไม่กางมันจะยาวกว่ารุ่นอื่น เดี๋ยวผมเปรียบเทียบให้ดู เอาตัวยอดฮิตเลย เอ็ม ที สี่สี่ นี่จะเห็นเลยนะ ความกว้างมันจะต่างความสูง เอ็ม ที สี่ เล็กกว่า ง่ายๆว่า เอ็ม ที สี่ เนี่ยจะดูพกพาง่ายกว่าตัว ที บี หกสี่ ซี แล้วตัวนี้ออกมาทำไม มีเหตุผลเพราะตัวนี้ถ้าเอาความแข็งแรงสมมุติว่าถ้าเราใช้มือถือเนี่ยแทบจะไม่แตกต่างกัน แต่ถ้าคุณใช้เป็นกล้องปุ๊บเนี่ยเจ้าตัว ที บี หกสี่ ซี เนี่ยจะมีความแข็งแรงมากกว่า เพราะว่าเหตุที่มันยาวกว่าตัวพวก เอ็ม ที สี่สี่ เพราะอะไรครับ ตัวขาด้านล่างไอ้ตรงสามขาเวลากางออกเนี่ยมันจะกว้างกว่า อ่า ตรงนี้กว้างกว่านะครับทำให้การรับน้ำหนักได้ดีกว่า ก็คือง่ายๆว่าถ้าใครอ่ะหา monopod monopod แบบเซลฟี่แต่เน้นการแบบตั้งเอาแบบแข็งแรงอ่ะ เจ้าตัว ที บี หกสี่ ซี เนี่ยใน Ulanzi เองนะว่าตัวนี้แข็งแรงสุดนะครับ อันนี้คือหมายความว่ารวมถึงการใช้งานกับกล้อง ส่วนตัวเสาเนี่ยจะทรงแปลกนิดนึง มันจะไม่เชิงกลมทีเดียวนะ มันจะเป็นแบบตรงกลางจะแบนครับ ข้างๆจะโค้ง clip lock ถามว่าดีไหมโอเคนะ ใช้งานง่ายเหมือนกัน นี่ก็ล็อกได้เลย นี่เนี่ยล็อกได้เลย ปลายของขามันนะครับ ตรง monopod เนี่ยจะระบบดึงอย่างนี้เลย คือง้างออก ง้างออกอย่างเดียว คุณก็ดึงให้สุด แล้วก็หมุนก็ล็อกนะครับผม ตรงปลายจะมียางกันลื่นเวลาเราวาง ถือว่าทำมาโอเคนะ แข็งแรงในราคาประมาณนี้ ถือว่าค่อนข้างแข็งแรงเมื่อเทียบกับตัวอื่นๆของ Ulanzi นะเอาถ้าเราไม่เอาเรื่องของการพกพา เอาเรื่องความแข็งแรงตัวนี้ผมว่าน่าจะแข็งสุด ตัวหัวไม่ใช่หัวบอล แต่สามารถ rotate ได้นะ หมุนอย่างนี้ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา หัวสมาร์ทโฟนที่ให้สามารถปรับองศาได้ เป็นลักษณะหัวแบบสปริง ด้านบนจะมีช่อง cold shoe ให้หนึ่งช่อง ปรับแนวตั้งแนวนอนหมุนที่ตัวหัวเลย คุณสามารถหมุนที่ตรงหัวอย่างนี้เลย แล้วคุณก็ล็อก การใช้งานแนวตั้งแนวนอนเนี่ยล็อกที่ตรงนี้ได้เลยนะครับผม ที่หัวอย่างที่บอกครับ มีช่อง cold shoe ให้อีกหนึ่ง ถ้าเกิดเราต่อช่อง cold shoe ได้สองช่อง อีกอย่างที่มันให้มาคือรีโมท รีโมทเนี่ยจะติดมากับขาเลยนะ ในกล่องเนี่ยเขาจะใส่แยกมาให้นะครับ แต่เวลาเราใช้งานเราล็อกกับด้ามไม่ได้เลย จะมีตัวล็อกเพื่อบางทีเนี่ยบางคนแบบลืมพกลืมอะไรเนี่ย รีโมทตัวนี้เป็นแบบบลูทูธนะครับ ใส่ถ่านอ่าเป็นแบบถ่านนะไม่ใช่ ยู เอส บี ระยะทำการ สิบ เมตร ส่วนการเชื่อมต่อเนี่ยครับ เชื่อมผ่านบลูทูธก็คือเข้าที่สมาร์ทโฟนของเราเชื่อมผ่านบลูทูธแต่กล้องพวกคาเมราต่างๆไม่สามารถใช้ได้นะ ใช้ได้แค่มือถือ ส่วนมือถือแบรนด์ Android เป็นรุ่นอาจจะต้องไปตั้งค่าในแอปของกล้องของมันว่าปุ่มเนี่ยบวกลบให้เป็นชัตเตอร์แค่นั้นเอง น้ำหนักไม่หนัก ตัวนี้ประมาณ สี่ร้อย กว่ากรัม จริงๆ ถามว่าครบเครื่องไหมตัวนี้ก็ถ้าใครเคยใช้ monopod Ulanzi มาหลายๆรุ่นเนี่ยน่าจะคุ้นเคยกับไอ้ไม้ประเภทอย่างเงี้ยไม้แบบ monopod ได้ tripod ได้ แต่ไอ้ตัวเนี้ยเน้นเลยคือเน้นตั้ง tripod เพราะถามผมว่าเอาเป็น monopod work ไหมมันผมมองว่า มันใหญ่อะแล้วด้ามเนี่ยเวลาจับมันจะใหญ่มาก พวก สี่สี่อะไรจับถนัดกว่า แต่ถ้าคุณเน้นตั้งเป็นหลักเจ้าตัวเนี้ยถือว่าโอเคง่ายๆ หรือจริงๆอ่ะใครต้องการ tripod ใช้กับสมาร์ทโฟนที่มันแข็งแรงแต่ใช้พื้นที่น้อย เจ้าตัวนี้น่าจะตอบโจทย์หลายๆคนเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัว ที บี หกสี่ ซี ใครสนใจหาซื้อได้แล้วที่ Ulanzi Thailand นะครับ ทุกช่องทางสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม